เรียน พี่น้องชาวสวนยางทั่วประเทศนะครับ เนื่องจากเดี๋ยวนี้ ได้ลง ผมเองได้ลงโฆษณาเกี่ยวกับพันธุ์ยางสกุล เค ที สามหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์ที่ดีที่สุดในในในขณะนี้ และเราซึ่งได้ปลูกมาทั่วประเทศมากว่า สามสิบสอง ปีแล้ว เราเป็นที่ประจักษ์ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทย ทีนี้ก็เป็นที่นิยม เพราะว่ามันจุดเด่นๆก็มีหนึ่งต้นโตเร็ว ต้นใหญ่โตเร็วให้ผลผลิตไม่น้อยกว่า ห้าร้อย กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีทั่วประเทศนะครับ ที่โดยเฉพาะที่จังหวัดเลย จังหวัดหนองคายอันนี้ได้เยอะสามารถที่จะตรวจสอบได้ ทีนี้หลังจากลุงทำจดทะเบียนที่ถูกต้องจากสถาบันวิจัยยางเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จนถึงหนึ่งคือคริสตศักราชหนึ่ง หนึ่งเก้าแปดหนึ่ง ก็ได้จดมาแล้วก็ขายมาตลอด เพราะว่าอันนี้เป็นที่ยอมรับของสังคม จึงมีบุคคลแอบอ้าง แล้วก็ใช้ชื่อว่าอยู่จังหวัดตรังลอกข้อความที่โฆษณาในหนังสือยางเศรษฐกิจ นะยางเศรษฐกิจเป็นหนังสือที่ผมลงโฆษณาและหนังสือไม่ลองไม่รู้ เอาทั้งดุนแล้วก็ไปอธิบายและโดยเฉพาะคนนั้นใช้ชื่อว่าชื่อนายดุลนะครับ มีเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด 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 ห้า ศูนย์ เก้า เก้า เจ็ด หก แล้วก็ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า สอง ห้า หก เจ็ด ศูนย์ อะไรเหล่านี้ ซึ่งเอา คำว่า เอ เค เอส เอ เอ็ม คือชื่อขำ ที คือตรัง แล้วเขาทำเสมือนหนึ่งว่าอยู่จังหวัดตรัง เดี๋ยวก็ไปอยู่ท่าแพ เดี๋ยวไปอยู่ที่โน่นที่นี่ ให้ท่านเจ้าของสวนต้องระวัง เพราะว่าพาไปปนปลอมเนี่ย ผลผลิตมันจะไม่ได้ ถ้าซื้อจากลุงขำจะมีใบเสร็จรับเงินค่าพันยางที่ถูกต้อง ถ้าหากผลผลิตไม่ได้ คุณสามารถที่จะฟ้องร้องได้ อันนี้ชัดเจนเราก็ยืนยันเราก็มีหลักประกัน ทีนี้คุณไปซื้ออย่างอื่นเนี่ย คุณจดทะเบียนแล้วยังพอถามคุณโอเอสั่งมาสั่งมาเรื่องมาเล ซึ่งก็ได้เตือนไปแล้วให้เวลาจะไปแอบอ้างลงในเว็บไซต์ ของอับดุลเนี่ยอับดุลเปียพันยางจังหวัดตรัง มีที่ไหนทำไมเป็นคนบุคคลลึกลับ ซึ่งผมก็ตรวจสอบแล้วก็ได้เตือนไปมั่งแล้วให้คนอื่นพ้นแล้วผมก็ได้แจ้งความไว้ พอจะเล่นอย่างนี้มันเอาชื่อเสียงผมไปขาย มันก็เท่ากับแบรนด์ของผม เพราะฉะนั้นวันนี้จึงมาเรียนพี่น้องผู้ที่จะปลูกยางทั่วประเทศเนี่ยได้ทราบนี่หน้าตาผมอย่างนี้ นะแล้วก็มีบุคคลเอาไปแอบอ้างมันจะถูกไหมอย่างนี้ไม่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 ถูกต้อง วันนี้ผมก็ได้เตือนไปอีกครั้งหนึ่งนี่ไงยังมีพฤติกรรมไอ้ผลเสียที่ผมไม่ได้ห่วงไอ้ผลเสียก็คือ ผลผลิตจะไม่ได้ถ้าคุณไปซื้ออื่น มันปลนได้ก็เอาพันธุ์อะไรก็ไม่รู้ก็ไปบอกว่า เค ที สามหนึ่งหนึ่ง แล้วหน้าตาเฉยเงินคุณก็รับไปแล้วแต่ของผมผมต้องรับผิดชอบในงานที่ทำเรามีต่อยอดมีที่อยู่มีแปลงยางถูกต้องทุกอย่างเนี่ยคุณไปเอาไปลงเว็บไซต์ของนี่พันสามหนึ่งใครจะไปรู้คุณที่ไหนสามหนึ่งหนึ่งแล้วคุณแอบอ้างคุณอย่ามาอ้างเลยว่า มาเลเซียจะให้มันไม่มีมันมีกฎหมายยางระหว่างประเทศต้นละหนึ่งร้อยห้าร้อย ยู เอส ดอลลาร์เขามีลิขสิทธิ์ทางปัญญาเขาจดทะเบียนไม่หมดเราไปทำไม่ได้ผมเอามาของ พี บี ผมมีหลักฐานนี่มาขึ้นทะเบียนได้ไม่มีหลักฐานมันจะขึ้นไม่ได้แล้วคุณอยู่ๆคุณก็มาบอกคุณมีแล้วก็เรียนรายอื่นๆด้วยอย่าเอาพฤติกรรมแบบนี้ทั่วไปมาหลอกชาวบ้าน มันเป็นเรื่องเสียหายต่อประเทศชาติและบ้านเมืองคุณเห็นแก่ได้เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันเสียหายมากอย่างมหาศาลอย่างที่ไม่นานมานี้ก็หนังสือพิมพ์ กองบรรณาธิการเขาก็ตามไปดูเขาก็ไม่นิ่งนอนใจว่าไอ้สามหนึ่งหนึ่งให้ผลผลิตจริงหรือไม่ก็ตามไปจังหวัดเลยก็ก็มีคุณทรงศักดิ์ประจงจากนายกสมาคมชาวสวนยางจังหวัดเลยเขาก็ให้ให้ข้อมูลต่างๆเขาไปดูตามอันนี้ก็เป็นที่ประจักษ์เพราะฉะนั้นถ้าไม่ดีจริงเรายืนอยู่ไม่ได้กลายเป็นคนหลอกลวง วันนี้ที่มาแจ้งในนี้ก็เพื่อให้ให้ระวังบุคคลแอบอ้างนะครับอันนี้เป็นเรื่องใหญ่เพราะการที่ท่านจะสร้างอนาคตอยากจะได้ผลเยอะตามนี้แต่ปรากฏว่าโดนหลอกลวงแล้วมันเจ็บปวดและเสียหายจึงขอเรียนชี้แจงพี่น้องให้ระวังบุคคลแอบอ้างที่ไหนก็ตามผมไม่มีตัวแทนและผมไม่ตั้งตัวแทนด้วยที่มาถ้าคุณจะมาซื้อเราส่งให้ทั่วประเทศ สั่งได้เลยนั่นน่ะตามเลขโทรศัพท์ก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด เก้า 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 นะครับนะครับที่ที่ได้แล้วก็มีที่เองที่สองของผมเองแต่ให้ลูกชายทำอยู่ที่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีก็คุณสมิทก็เลขโทรศัพท์ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็สี่ สี่แล้วก็ที่บ้านก็ลูกชายคุณวิชาก็ ศูนย์ แปด แปด สี่ สาม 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 หนึ่ง สอง สามหรือว่าสี่ แปด แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สาม สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง แปดอันนี้ก็ติดต่อได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเรามีอยู่สองแหล่งจังหวัดตรังและราชบุรีนอกเหนือจากนั้นไม่ใช่ คุณต้องระวังก็วันนี้ก็ ต้องขอโทษต่อพี่น้องชาวสวนยางด้วยที่ว่าใครใกล้ว่าพูดวันนี้จะมีอารมณ์เพราะคุณมาแอบอ้างผมเสียเสียชื่อเสียงเนี่ยผมก็จะไม่ยอมให้บุคคลที่แอบอ้างเล่นสกปรกเนี่ยผมก็ได้แจ้งความมาแล้ว นะครับจึงเรียนให้ทราบไปด้วย ครับ